เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตอนสายๆ โอ้ รู้สึกว่า หลายคนก็ดีใจ หลายคนก็รอคอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายคนดีใจ หลายคนรอคอย มื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังสิว่าเด้เนาะ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลลาวเนาะค่ะ มื้อนี้แตกสองจังหวะ <laughs> เอาสำหรับรัฐบาลไทยแม่ครัวก็ลงสายด่วนแต่ละสายละสายออกไปเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้ มาเบิ่งรัฐบาลลาว รัฐบาลลาว ของไผ รัฐบาลลาวของคนหลังสวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาแม่ครัวบ่ได้ลง คนหลังสวนงวดนี้เพิ่นให้ชุดวินหกโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 1 2 5 6 8 9 สำหรับชุดวินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดวิน 1 2 5 6 8 9 เด่นมาตัวใด เด่นมา 9 รอง 5 จับคู่มี 12 16 19 52 56 59 82 86 89 ตามสูตรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่างละหลักละสามโต กันมี 99 กับ 5 55 เอา นี่คือสำหรับคนหลังสวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคนหลังสวน แฟนคลับขอกันเข้ามาหลาย ลุงละนะเมติ งวดที่ผ่านมาเข้า 4994 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้า 49 94 ออกตัวกลับ ออกเพิ่น ลุงละให้มา 49 บัดมาออก 94 เนาะ แฟนคลับก็เว้าอยู่เด้ว่า ตามลุงละให้ด้วยค่ะ ตามค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ลุงละนะเมติ วิ่งบนล่าง 1 ฟันหนึ่งเด้อลุงละ ฟันหนึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ลุงละฟันหนึ่ง จับคู่มีตัวใด มี 31 71 81 33 73 และ 83 เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง เขียนไว้ เขียนไว้ค่ะพี่น้อง เขียนไว้ ส้นกันตัวใดบ่ บ่ส้น แต่ว่าหลักหนึ่งมีอยู่ แต่ว่าหางบ่มี 31 71 81 มี 19 16 สับกันพี่น้อง สับวางกัน อันหนึ่ง 3 อันหนึ่ง 6 อันหนึ่ง 9 อันนี้ 3 7 8 โอ้ย สับกัน บุดวิดอันละแต้มเนาะพี่น้อง เอ้า ไผสิเป็นไผล่ะวะ งานนี่เนาะ บาดนี้มาเบิ่งของไผ เซียนลูกแฝด เซียนลูกแฝด วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เนี่ย สับกันอีกแล้วตัวเลข จับคู่มีตัวใด มี 27 37 28 70 38 และ 48 เน้นที่ตัวใด เน้นที่ 70 กับ 48 ของลุงละพันเน้นที่ 31 กับ 72 เอา อันนี้เป็นเซียนลูกแฝดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลข มื้อเช้านี้แม่ครัวก็ลงไป ของไผแน่ เพชรเมืองจันทน์ อ่ะ สรุปพร้อมกันหลายๆ เพชรเมืองจันทน์ เอา แต่ว่าพี่น้องเฮาแคปหน้าจอของเซียนลูกแฝดไป แคปหน้าจอเซียนลูกแฝดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ลุงละนะเมติ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ แล้วก็คนหลังสวน อ่ะ แคปหน้าจอหรือว่าเขียนไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งของเพชรเมืองจันทน์ วิ่ง 1 คือกันตัวนี้ เอา 17 18 เข้าตัวกลับ อ่ะ คันมา 17 18 ก็คือสิไปบ่รอดของเพชรเมืองจันทน์ สองอาจารย์นี่เดินดีมาก คู่คี่กันตลอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนา สองอาจารย์นี่เดินกันคู่คี่กันมาตลอด ชนกันที่ 71 กับ 81 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา มาเบิ่งของไผบัดนี้ ของแม่ครัวนี่ หลุดเป็นอันดับหนึ่ง เข้าเทื่อละงวดสองงวดก็หลุด คือบ่เข้ายาวๆ นี่ ให้พี่น้องได้ใช้หนี้ใช้สิน ปลดหนี้ปลดสินกันหลายๆ ช่วงที่มันเข้าคักๆ นั่น โอ้ย ก็ได้ปลดหนี้กันหลายคนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลดหนี้กันหลายคนอยู่ แต่ว่าช่วงนี้หลุดๆ เข้าๆ ของแม่ครัวก็ได้ ก็เว้าแบบที่ว่าเฮ็ดไปตามสูตรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรหลุดเฮาก็จำเป็นละ เอาแม่ครัวนี่วิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่มีตัวใด 57 58 52 53 14 15 04 05 เอา นี่ก็คือของแม่ครัว ได้เบิ่งกันไปหลายๆ คนสารคาม วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 เน้นที่ 6 จับคู่มีตัวใด มี 05 06 15 16 25 26 27 28 อ่ะ อันนี้เป็นคนสารคามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนสารคาม บัดนี้ตกมาเซียนอำเภอน้ำโสมพี่น้อง แม่ครัวลงให้ผิดเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวลงให้ผิด เดี๋ยว แม่ครัวเอาเลขไทยเพิ่นมาลงเลขลาว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แม่ครัวสิเขียนให้ใหม่ เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันใหม่เด้อค่ะ เซียนอำเภอน้ำโสมเข้าใจผิดกันค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นเลขรัฐบาลไทย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องที่ลงตัวเลขผิดของเพิ่น ที่เพิ่นจังแม่นว่าเพิ่นว่า แม่ครัวทักไปแล้วเพิ่นบ่ตอบ เพิ่นยังบ่ตอบมา แม่ครัวก็เลยตอบลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 5 จับคู่มี 21 23 20 51 52 53 เอาแคปหน้าจอไว้ พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้เด้อค่ะ เอามื้อนี้ มื้อโชคมื้อหมาน มื้อโชคมื้อหมานให้พี่น้อง โชคโชคหมานหมาน เฮงเฮงปังปัง รวยๆ สู่คู่สู่คน เดินทางไปไสก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แม่ครัวให้พี่น้องโชคดี สู่คู่สู่คน สวัสดีค่ะ